การติดตามตัวคุณแป้งที่ภาคใต้ฮะมีความคืบหน้าอย่างไร
คือต้องเรียนว่าท่านผบ.ก็ยังไม่ได้ให้ยกเลิกภารกิจนะครับ เนื่องจากว่าผู้ต้องหารายนี้ก็เป็นนักโทษชายแป้งนะครับเขาก็มีความอันตราย
คือในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะท่านที่เป็น คนปฏิบัติเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีแนวคิดที่จะยกเลิกแผนการล่าตัวเลยนะ
คือจากเหตุที่เราได้ เจอเขาในวันที่8แล้วนะครับที่มีการปะทะกันเนี่ย ยังไม่มีหลังจากนั้นยังไม่มีเหตุบ่งชี้ว่าเขาลงมาจากเขานะครับเนื่องจากวันที่เราปะทะเนี่ย เรา หลังจากปะทะเนี่ยเราปิดล้อมทุกหมู่บ้านในทางลงทั้งหมดนะครับทางลงที่ตรังกับทางลงที่พัทลุงเราปิดล้อมให้หมดแล้วเอาใช้กำลังของภาค 9ของโรงพักเนี่ยปิดล้อมทุกหมู่บ้านนะครับยังไม่มีเหตุบ่งชี้ว่าเขาลงมา
แล้วยังยืนยันว่าเขายังอยู่บนเขาแล้วเขายังมีชีวิตอยู่ไหมท่าน
จากเขา คืออย่างที่บอกนะครับเรายังไม่มีเหตุบ่งชี้แต่จากวันที่8เนี่ยที่เราแถลงข่าวไปที่เราพิสูจน์หลักฐานขึ้นไปเก็บพยานหลักฐานข้างบนนะครับ เราได้เสื้อเราได้กุญแจที่เขาใช้สะเดาะนะครับตอนนี้เราตรวจ DNA เราได้ปลอกกระสุนที่เขาใช้ยิง M16 เนี่ย4ปลอกนะครับที่เก็บได้ในป่านะครับ กระสุน SK 2ปลอกนะครับ เสื้อผ้าเนี่ย DNA ตรง กับแป้ง นะครับในวันชุดที่เขาใส่หนีนะครับบวกกับM16 อันนี้เรา ยังพิสูจน์ไม่ได้เพราะว่ากลไกเขาโดนยิงจนใช้ไม่ได้นะครับแต่ SK เนี่ยเราก็พิสูจน์ออกมาแล้วก็คือว่าเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุ ในพื้นที่พัทลุงกงหลา
แล้วการที่เขาอยู่หากเขายังมีชีวิตอยู่บนเขาเนี่ยเขาอยู่ด้วยตัวเองหรือว่ายังมีผู้ช่วยที่คอยดูแลให้การช่วยเหลือท่าน
ต้องเรียนว่าบนเขาบรรทัดเนี่ยมีพื้นที่อยู่ประมาณ 500,000 ไร่นะครับทางฝั่งตรังเนี่ยเป็นพื้นที่ของคอมมิวนิสต์เก่านะครับบนนั้นเนี่ยมีการทำไร่มีการ หาสัตว์ป่ามีการอะไรมีขนำซึ่ง กรมอุทยานเนี่ย ของป่าไม้เนี่ยทำประชากรที่เขาทำขนำไว้เนี่ยในนั้นเนี่ยมีประมาณ300หลังคาเรือนนะครับที่อยู่จริงๆเลยเนี่ย มี100หลังคาเรือนมีสหกรณ์บนนั้นนะครับฝั่งตรังนะพูดถึงฝั่งตรังทางฝั่งพัทลุงเนี่ยมันค่อนข้างทึบดิบหน่อย อันนี้ผมเชื่อว่าถ้าเขากลับไปทางฝั่งตรังเนี่ยเขาอยู่ได้
นั่นหมายความว่าเขาก็จะต้องมีคนช่วยเหลือที่ในการที่จะใช้ชีวิตอยู่บนเขา อย่างนั้นใช่หรือไม่ฮะ
ถ้าเรามองจากว่าวันแรกที่เขาออกจากโรงพยาบาลมานะครับเขาออกจากโรงพยาบาลมาตอนเที่ยงคืนกว่า ตี 3ก็ถึง ตีน้ำตกเนี่ยนะครับแล้วเขาก็ขึ้นเลยเขาเตรียมตัวที่จะมาอยู่บนนี้เลยดีกว่าผมเชื่อเขาเตรียมตัวที่จะมาอยู่บนนี้ตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยที่เราไล่กล้องไปจนถึงนู่นเนี่ยเขาไม่ได้ไปที่ไหนเลยเข้ามาที่นี่เลย
ถ้าผู้ช่วยมั่นใจว่าเขาเตรียมตัวมาอยู่บนนั้น คือการที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ได้เนี่ยแสดงว่าเขาต้องวางแผน แล้วก็เตรียมการที่จะใช้ชีวิตอยู่บนนั้นมาก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ก็วันแรกที่คนที่พาเขาขึ้นไปเนี่ยบอกว่ามีปืน SK กระบอกหนึ่งปืน M16 กระบอกหนึ่งนะครับพร้อมกับแมกกาซีนเนี่ยอย่างละ4แม็กแต่วันที่เรายึด M16 ได้เนี่ยมีแมกกาซีนอยู่5แม็กแสดงว่าหลังจากนั้นเนี่ยน่าจะมีคนเอาของมาส่งให้เขาอีก ครับ
โอกาสเป็นไปได้ไหมเหมือนกับผู้ต้องหารายอื่นที่ว่าหลบหนีอยู่บนเขาแต่สุดท้ายแล้วมาโผล่กรุงเทพ มันพอมีความเป็นไปได้ไหมท่าน
ก็เป็นไปได้เพราะว่าทางลงมันมีหลายทางนะลงที่สตูลก็ได้นะครับบวกอย่างที่เมื่อกี้ที่เรียนไปก็คือบนพื้นที่ของเขาบรรทัดเนี่ยมี5และบวกกับ กรมการปกครองฝ่ายปกครองเนี่ยเขาก็ให้ความร่วมมือนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาช่วยดูให้เราหมด เราต้องบอกว่าเขาเป็นผู้ต้องหาที่ อันตรายจริงๆนะครับท่านผบ.เนี่ยเมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ยมาจากไทยรัฐ มีคนติดต่อผบ.มาเขาจะขอมอบตัวนะครับมันก็อาจจะเป็นเหตุบ่งชี้ว่าเขาเนี่ยยังอยู่ข้างบนแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่
ที่เขาติดต่อมาอย่างตัวเขาติดต่อมาหรือว่าญาติเขาติดต่อประสานมาทางตลอท่าน
ผบ.ได้รับการติดต่อมานะครับในเรื่องของการเข้ามอบตัวแต่ชั้นนี้ก็คงขอตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ชัดเจน ครับอีกครั้งหนึ่ง
เป็นทางญาติหรือว่าเป็นตัวคุณแป้งเอง
ขอให้ทางตร.ได้ตรวจสอบให้ชัดเจนนะครับตอนนี้ข้อมูลหลายกระแสเนี่ยได้ออกมาอย่างที่ท่านผู้ช่วยแมนได้บอกแล้วว่ายังไม่มีข้อบ่งชี้ในเรื่องของการลงมาจากเขานะครับ
แล้วโอกาสที่จะไม่ยุติภารกิจแต่ตรงเนี้ยโอกาสที่จะมีการปรับแผนหรือว่ายุทธวิธีในการตามล่าแป้งเนี่ยเป็นไปได้ไหมท่าน
คือแผนเนี่ยเราปรับตามสถานการณ์ตลอดนะครับอย่างคือพื้นที่เนี่ยมันไม่ได้เป็นพื้นที่ปกติบ่าย 2เนี่ยฝนตกแล้ว นะครับและการส่งเสบียงเนี่ยเราใช้ฮอส่งเสบียงแผนเนี่ยของเราปรับตลอดนะครับแต่ว่า แผนบางทีเราก็บอกไม่ได้จริงๆ
ณตอนนี้มีกำลังคนไปปฏิบัติการเขาเรียกมากหลายร้อยนายเนี่ยตรงนี้เราจะมีการบริหารจัดการยังไงเพื่อให้กำลังคนได้มีการพักผ่อนและไม่เกิดอันตรายอะไรเนี่ย
เราสับกำลังเปลี่ยนกำลังกันตลอดอยู่นะครับตอนนี้ คือกำลังเราเพียงพอนะครับบวกกับ ทางนเรศวรเนี่ย ของเรามีเปลี่ยนกันตลอดเวลา
ครับขอบคุณมากนะครับ
โอเค
อีกหนึ่งคำถามค่ะอุปสรรคในการค้นหาค่ะอย่างฝนตกทุก
วันนี้ครับครับ
ฮะ
วันที่ท่านผู้ช่วยบอกฝนตกทุกวันแล้วร่องรอยฝนมันจะชะล้างพวกรอยเท้าหรือหลักฐานสำคัญอะไรทำให้การตามหาตัวเนี่ยยากขึ้นไหมคะ
ก็ยากขึ้นครับเวลาฝนตกใบไม้มันก็หล่นลงมาทับ รอยต่างๆนั่นนี่
อย่างนี้เราก็ต้องปรับแผน
ครับปรับอยู่ทุกวันครับ โอเคนะ
ท่านคะเห็นว่าชาวบ้านในพื้นที่เองตอนนี้เขาก็เริ่มหวาดระแวงกลัวกันหมดแล้วเพราะได้รับความเดือดร้อนเพราะบางทีก็ไม่รู้ว่าคนไหนคนร้ายเจ้าหน้าที่อะไรเข้าไปในพื้นที่อะไรมันส่งผลถึงเขาถึงเรื่องดูแลอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เจ้าหน้าที่แต่งเครื่องแบบตลอดครับไม่มีการนอกเครื่องแบบ ทุกคน
ขอบคุณค่ะ
แล้วว่าคุณน้องครับท่านผบ.มีพระ วัด